สวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมา ต้มไก่แซ่บๆกับ ลาบไก่ สูตรโบราณแต่กี้แต่ก่อนเนาะครับเนาะ แบบบ่ได้ ผัดได้ใส่น้ำมันพืชแล้วครับ ใส่ไปเรื่อยครับ น้ำเดือดได้ที่ ใส่ไปเลยครับพร้อมกันครับผมเวลาเร่งด่วนครับ ขาดบ่ได้แล้วครับ เกลือครับ ใส่ไปเลยครับ บ่ต้องใส่น้ำปลาครับ ปรุงไปเลยครับผมตามด้วยชูรสครับ เอาไปเลยครับ ปรุงให้เข้าไปในตัวเลยครับ พอครับบ่แซ่บก็ปรุงไหม ตามไปเลยครับ บ่มียอดบักขามส้ม บักขามเปียกไปเลยครับ ปึ๊บ หุ้มไว้ก่อนครับผมให้มัน หุ้มจักหน่อยก่อนครับ ปั๊บ ตักน้ำข้าวจักหน่อยก่อนครับ น้ำข้าวน้ำข้าวเอาถิ่มเลยครับเนี่ย สิ่งที่บ่พึงปรารถนาเอาออกครับ เลยครับ ขาดบ่ได้ครับเนี่ย กระเทียมห่อไปเลยครับ หอมแดง หอมแขก กระเทียม แซ่บจะเด้ครับเนี่ย นัวครับ ตามด้วยพริกเผาเฮาครับผมใส่ไปเลยครับบี้ใส่เลย ถึงได้ถึงกันครับ ใส่ไปเลยครับสีสันออก อย่างคักเลย เดี๋ยวบัดสุดท้ายมีสูตรเด็ดอีกครับจากนั้นมีสูตรเด็ดอีกครับผม ปิดจากนั้นกันครับ ปึ๊บ นี่ครับก็ต้องตักน้ำเลยครับเนี่ยใส่เลยห่อ ลวกเลยครับ นี่ ลวกจาก3น้ำนี่แหละครับ น้ำมันก็เทลงไปนี่แล้วก็แล้วครับเนี่ย รับรองน้ำต้มนี่โอ้ยสุดยอดครับน้ำต้มนี่นัว ผู้เขาเจ้าลางคนก็บ่มักดอกว่าครับสูตรนี่ แต่อีสานถ้าบ้านท่าเสานี่มักสูตรนี้ครับ ตามมาเลยครับน้ำสอง คันผู้มักสุกก็3น้ำ4น้ำพุ่นดอกครับ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่มีน้ำมันพืชเนาะครับมีแต่น้ำมันหมูผู้ลางคนก็บ่มีน้ำมันหมูครับแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่น ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเพิ่นก็เฮ็ดสูตรนี้แหละครับสู้กิน ลาบไก่ เกี่ยวข้าวสีข้าวสีหยังนี่แหละครับตีข้าวตีหยังนี่แหละ น้ำที่เฮา ลวกคั่นดอกนี่ก็เทใส่เลยครับนี่ ปึ๊บต้มนี่โอ้ยนัวคักครับ โอ้ ตามไปเลยครับเทขึ้นเลยครับเนี่ย ปึ๊บ ไปเลยครับ น้ำสาม <laughs> สิฮอดน้ำสี่พอละครับเนี่ย เพราะว่าฟักเนื้อบ่แหลกปานใดครับ ฟ้าวครับ เอาครับ น้ำสี่ครับสุกแท้บางนี่ครับ โอ้จนน้ำจะแห้ง สิได้เติมน้ำต้มอีกแล้วครับเนี่ย สุกพอดีแล้วครับ สีน้ำสุกพอดีเลยครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับ น้ำต้มแซ่บๆโอ้ยสีสัน ครับยังไม่หุย เดี๋ยวใส่ไปเลยครับสมุนไพรห่อครับผมบี้ใส่เลยครับ นี่ถึงได้ถึงกันครับ แซ่บสมุนไพร สมุนไพรบ้านๆ ไปเลยครับรากผักชีครับ เสียดายครับ ปึ๊บ โอ้ยขาดซ้ำพี่น้องเอ้ย ครับ ไก่กับเห็ดเครื่องตัวพ่อละครับ กินคนเดียวครับผม สาขาไปทั่วเบิดแล้วครับ ไปทั่วกับไป กรมชลประทานตั้งวงแล้วครับกรมชลประทาน <laughs> ซึมกันนะครับขาดยัง ใส่เกียร์จัก เครื่องซ้อนนะครับ บ่ต้องใส่น้ำปลาครับผม เป็นได้ครับใส่เกียร์แล้วโอเคบ่ โอ้โอเคครับ รอให้เปียก่อนครับบัดนี้ รอต้มให้เปียก่อนครับ โอ้ย ไปเลยครับหอมเฮานี่ห้อยจักหน่อยครับ อึ๊บพอครับ อึ๊บสูตรนี้แหละครับแน่นอนครับผม ครับ ครับต่อไปก็เป็นรายการลาบแล้วครับเนี่ย อึ๊บ คนเอาน้ำต้มมาเลยครับบัดนี้ น้ำต้มเข้ามาหยอดเลยครับ จังบ่แหย่จังบ่ นั่นครับ ครับ ว่าครับ ถามไปเลยครับเกียร์นิดน้อยครับ ค่อยปรุงไปเรื่อยละครับใส่หลายบ่ได้สิเข้ม ตามด้วยพริกป่นห่อละครับ ส่วนหนึ่งสักคนครับ สิเผ็ด ส่วนหนึ่งนี่ก็หลายหน่วยอยู่เด้อครับพวกพริกป่นนะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับ พอครับ ตามด้วยบักนาวห่อครับ บีบไปเลย ไปเลยครับ สองเปียงไปเลยครับ นิดหน่อยครับมันสิส้ม เดี๋ยวน้ำใส่ไปเดี๋ยวก็ถืก ข้าวคั่วหอมกับแขนตั้นแล้วครับเนี่ย โอ้ยลืมใส่ชูรสตัวนี้ครับ ลืมใส่ผงนัวตัวนี้ นิดหน่อยครับ บ่นิดหน่อยละหลายแน่ละครับ ซิมครับบัดนี้ บ่เผ็ดครับ ใส่ไปจักหน่อยนะครับ ซ้อนนิดหน่อยครับบ่ซ้อนหลาย นี่แหละครับสูตรแต่กี้แต่ก่อนก็แบบนี้แหละครับ บ่ได้รวนเลย บ่ได้รวนบ่ได้ผัดคือจั่งซุมื้อนี้ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสีข้าวสีน้ำอยู่ไร่อยู่นาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพู้นล่ะครับยามตีข้าวตีหยังนี่ เพิ่นก็ลวกน้ำร้อนนี่แหละครับ แซ่บครับแซ่บ แซ่บแล้วก็ตามเลยครับ หอมเฮาครับ ตามด้วย ข้าวคั่วเฮาครับใส่ไปเลย2ช้อน 3ช้อน พอครับ เสร็จสิ้น แซ่บแล้วครับผม คำเขาคุยมันกันนะครับเป็นจั่งใด แซ่บบ่เจอเขานี่โอ้ยคันนี้ผักกระเดานะครับยอดผักกระเดาดอกผักกระเดาใส่นี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเงินทองสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ